ทำไมมันไม่ขึ้นว่าเป็น
Fun Family ก่อน
ใช่ อืม ไม่
ขึ้นมาแล้ว โอ้ มาคนแรกเลย สวัสดีครับเดี๋ยว พ่อแบทเองนะโอ้โหโอ้โหตอบไวมากไม่ทันเลย โอเคสวัสดีครับวันนี้พ่อแบทเองนะ วันนี้ ไลฟ์สดนะครับผม เซอร์ไพรส์วันเกิดใยบัว มีตอนนี้มีพ่อแบท
แล้วก็มีน้าแนนนะคะ
กับแม่เลย โอเค ใยบัวอยู่ในห้อง แล้วก็จะถ่ายกันสดๆเลยนะ พร้อมไหมทุกคนพร้อมหรือเปล่า ทุกคนพร้อมหรือเปล่า ทุกคนพร้อมไหม เดี๋ยวน่าจะไปดูก่อนน้าแนนคุยกับ แฟน FC ก่อนเลย
โอ้โห
มาเยอะมากเลย
ใช่ค่ะวันนี้วันเกิดพี่บัวบัวอายุครบ13ปีนะคะ13ขวบเนาะ สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่นะวันนี้เราจะมีการเซอร์ไพรส์ใยบัวด้วยนะคะ วันนี้ใยบัวอายุครบ13ขวบนะคะเดี๋ยวเราจะมีทั้ง ของขวัญแล้วก็เค้กจะมาเซอร์ไพรส์ใยบัวนะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะแล้วก็อวยพรวันเกิดให้ใยบัวด้วยนะคะ แป๊บนึงนะตอนนี้เรากำลัง พ่อแป๊บกำลังไปหาใยบัวอยู่นะคะกำลังไปถามว่าเธอทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ อยู่ม.1ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้ค่ะพูดดังไม่ได้แต่ยายบัวรู้
ใช่ ใช่พูดดังไม่ได้เพราะตอนจะกระซิบใกล้ๆนะตอนนี้อ่ะ คือใยบัวแต่งตัว ใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่าใยบัวเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็พ่อแบทก็ให้ไปอาบน้ำ แล้วให้รออยู่ในห้อง โอเค
ทำอะไรกันอยู่
เตรียมตัวเลยจะไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วไลฟ์แล้ว
นี่ มาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายเค้กในครัวมาเร็วมาเร็ว
ตอนนี้
ไปดูไปดู
ใยบัวอยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ในห้องอยู่ในห้องใช่ไหม
<laughs> เอาเดี๋ยวงั้นแอบไปในครัวกันก่อนไป
โอเคงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะถือให้หน่อย
ไปดูกันนะคะว่าปีที่แล้วถ้าใครได้ดูคลิปน่าจะจำได้ว่าเป็น พิซซ่าปักเทียน
โอเค
<laughs> ปีนี้ไปดูกันเป็นอะไร
โอเคขอเป็นกล้องหน้านะเดี๋ยวแนนอยู่แป๊บนึงก่อน
ได้ค่ะ อายุ 13 ขวบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้ YaiBour นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ในกล่องมีอะไรต้องรอดูนะ ต้องรอดูจนกว่าจะจบคลิปนะ ถึงจะรู้ว่าในกล่องมีอะไรนะ
โอเค
โอเค โอเค
เป็นกล้องสลับเป็นกล้องหน้าก่อนนะ